ไม้อลาง หน้าสามสิบนะครับผมหนาสองนิ้วนะครับ ตัวนี้นะครับ สวยครับผม ดูนะครับลายไม้ครับผม โอ้โห ตัวนี้สวยมากครับ ไม้แก่มากครับผม ครับเดี๋ยวเจอกันครับ